วันนี้เราจะมาศึกษาภาพรวมการเติบโตของแพลตฟอร์มสองรายใหญ่คือ Grab และ Bolt ทั้งในประเทศไทย และเจาะลึกไปที่จังหวัดนครราชสีมา ตลาดของไทยมีมูลค่ากว่า สองจุดสาม พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคาดว่าจะโตเป็น สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือเฉลี่ยราว เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีแสดงถึงการเติบโตอย่างต่อเนื่อง Grab จะครองตลาดไทยด้วยส่วนแบ่งกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีรายได้รวมทั้งภูมิภาคเกือบ สามพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคาดว่าจะโตเป็น สามจุดสาม ถึง สามจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดแข็งคือบริการที่ครบทั้งรถโดยสารและอาหาร ส่วน Bolt แม้ยังไม่เปิดเผยรายได้ในไทย แต่ใช้กลยุทธ์ราคาถูกกว่าคู่แข่ง เพื่อดึงดูดลูกค้า และมีสัญญาณเติบโตเช่น ปริมาณการใช้บริการจากสนามบินเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา เมื่อเปรียบเทียบแล้ว Grab ยังมีรายได้สูง และบริการหลากหลายขณะที่ Bolt แม้รายได้ยังไม่ชัดเจน แต่กำลังโตเร็วและพยายามแย่งส่วนแบ่งตลาดในเมืองใหญ่ นครราชสีมาหรือโคราชเป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุด ในภาคอีสาน ด้วยมูลค่ากว่า สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท ทำให้เป็นเมืองศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจการคมนาคม และการท่องเที่ยวแต่ในขณะเดียวกันระบบขนส่งสาธารณะของโคราชยังไม่ครอบคลุมเพียงพอมีรถโดยสารและรถประจำทางน้อยเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรและนักท่องเที่ยวส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากหันมาใช้บริการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชัน แทนนี่คือเหตุผลสำคัญที่ Grab และ Bolt เลือกเข้ามาในโคราช เพราะจังหวัดนี้ไม่เพียงแต่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ และความต้องการเดินทางสูงแต่ยังมีช่องว่างด้านระบบ ขนส่งที่แพลตฟอร์มเหล่านี้สามารถเข้ามาตอบโจทย์ได้ Grab มีบริการครบทั้ง GrabCar GrabBike และ GrabFood โดยเฉพาะ GrabFood ที่ได้รับความนิยมสูง ช่วยสร้างรายได้ให้ทั้งผู้ขับและร้านอาหารท้องถิ่น Bolt เปิดบริการ Ride และ Food เช่นกันใช้จุดขายราคาถูกและสร้างแรงจูงใจ ให้ผู้ขับโดยมีรายได้เฉลี่ยราว สามหมื่น บาท ต่อเดือนถือเป็นคู่แข่งสำคัญของ Grab ในโคราช เมื่อมองเฉพาะโคราช Grab ยังคงมีรายได้มากกว่าแต่ Bolt ก็กำลังโตขึ้น เรื่อยๆ จากฐานลูกค้าที่เพิ่มขึ้นและราคาที่เข้าถึงง่าย สรุปคือ Grab ยังเป็นผู้นำทั้งในประเทศ และในโคราชส่วน Bolt คือผู้ท้าชิงที่กำลังเติบโต